สวัสดีค่ะ AP Tarot by MukMuay นะคะ อ๋อโทษทีค่ะ โค้ชพี่ออมค่ะ วันนี้เราจะมา talk นะคะ talk กัน ไม่รู้ไฟจะเต็ม ไหมนะคะ พักการ์ดกันไว้ก่อนเนาะ แล้วก็มาลองมาฟังอะไรดีๆนะคะ เป็นการ ให้คำแนะนำนะคะ guidance นะคะเพื่อทุกคนเลยนะคะ คำแนะนำดีๆของเราวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการ ผสมกับประสบการณ์นิดๆหน่อยๆนะคะไม่เยอะนะ อาจจะมีไม่มีตัวอย่างนะคะ ก็คือแบบว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการดีลกับคนนี้ยากไหมนะคะ เป็นหัวข้อที่คิดได้เมื่อเช้านี้เองนั่นแหละนะคะ ไม่ใช่เรื่องของความรักนะคะ <laughs> ไม่ค่อย เราสามารถเอาไปใช้ปรับใช้ในชีวิตประจำวันหลายท่านนะคะ หลายคนนะทำได้แล้ว แล้วก็ผ่านได้แล้ว น่าจะเป็นพวกรุ่นพี่ของเรา พวกที่มีประสบการณ์เยอะๆนะคะ อาจจะตั้งแต่ 30 อัพขึ้นไป หรือ 40 อัพขึ้นไปนะ จะมีประสบการณ์ในเรื่องของคนมาพอสมควร จากการทำงาน อาจจะการเรียน อาจจะการเข้าสังคม หรือการทำธุรกิจการค้าใดๆก็ตามนะคะ ที่คุณจะต้องดีลกับผู้คนเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นเรื่องของวุฒิภาวะทางอารมณ์ นะคะ เรื่องสำคัญเหมือนกันนะคะ ซึ่ง <coughs> เราเคยผ่านประสบการณ์ที่ว่าหลุดมานะคะ เหมือนบางทีเราก็ควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้ เพราะเราก็จะไปเจอคนที่ อาจจะมีประมาณสัก 1% ที่มาดีลกับเรา แล้วค่อนข้างจะเป็นคนที่ จริงๆหลายคน คนที่เขาผ่านมาแล้ว เขาก็จะบอกว่าดีลง่ายนะคะ แต่คนที่เขายังไม่เคยเจอ แล้วเขามาเจอเนี่ย เขาก็จะบอกว่าดีลยากนะ แต่เราจะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องประเภทของคนว่าคนไหนดีลง่ายดีลยาก แต่เราจะพูดถึงว่าการวิธีการมากกว่าวิธีการแก้ไขแก้ปัญหาก็คือการที่เราจะต้องมาดูจิตดูใจของเราเป็นที่ตั้งนะคะ ก็คือมาควบคุมอารมณ์ อย่างโค้ชตัวอย่างจากแม่นะคะ แม่จะเป็นคนที่มีความอดทนสูงมาก ทั้งที่แบบว่าเจอลูกค้า เขาเหมาะที่จะทำงานบริการนะคะ เขาเหมาะที่จะทำงานตรงนี้ เพราะอะไรรู้ป่ะ หนึ่ง เขามีความละเอียด สอง เขามีความใส่ใจ นะคะ แล้วก็ให้ลูกค้ามาเป็นอันดับแรก อันนี้ไม่ได้โปรโมทแม่ตัวเองนะ แต่ว่าเป็นเรื่องจริงจริงๆที่เขาเป็นคนแบบนี้ เพราะเราสังเกตจากการทำงานเขา ตอนแรกเราไม่ได้ โค้ชเป็นคนที่ออกแนวดื้อๆหน่อย แต่พอเรามาทำงานร่วมเขาเนี่ย เราจะได้เห็นนะคะ ได้เห็นมุมมองทัศนคติ แล้วก็ การกระทำการแสดงออกของเขานะคะ บางทีเขาอาจจะหงุดหงิดแหละ ลูกค้าคนนี้เรื่องมาก เรื่องเยอะ จุกจิก จู้จี้ แต่ว่าต้องเก็บไว้นะคะ เก็บอาการ ควบคุมอารมณ์ ควบคุมสถานการณ์ พอควบคุมอารมณ์ได้ เราก็สามารถควบคุมสถานการณ์นั้นได้ พอเราสามารถควบคุมสถานการณ์นั้นได้ ก็จะทำให้ เขาเรียกว่าอะไร ไม่เกิดเหตุการณ์อะไรที่มันไม่ดีเกิดขึ้นนะคะมันก็จะทำให้ happy ทั้งสองฝ่ายทั้งลูกค้าทั้งตัวเราอันนี้เป็นต้นนะคะ การดิวยากดิวง่ายเนี่ยก็บอกแล้วว่าเราต้องมาดูจิตดูใจเรานะคะเราไม่สามารถไปเปลี่ยนลูกค้าได้แต่เราสามารถเปลี่ยนตัวเองได้เราเปลี่ยน mindset ตัวเองได้เปลี่ยนการกระทำเปลี่ยนการแสดงออกเปลี่ยนความคิดความรู้สึกนึกคิดของเราว่าเราจะทำยังไง สุดท้ายเรากลับมาที่ตัวเองว่ามาควบคุมอารมณ์เองให้ได้นะคะแล้วก็ นอกจากควบคุมตัวเองให้ได้แล้วนะ ไม่ใช่อดทนอดกลั้นจนมันระเบิดนะคะเก็บไว้เป็นความกดดันไม่ใช่แต่มันจะต้องทำด้วยความที่เรารู้สึกว่าโอเคจริงๆโอเคกับตัวเรานะคะมันไม่ได้อึดอัดอย่าให้ตัวเองรู้สึกว่าอึดอัดนะคะหรือว่าอดกลั้นหรืออดทนเพราะถ้าคุณรู้สึก กับเหตุการณ์หรือสถานการณ์ใดๆก็ตามที่มันต้องอดทนต้องใช้ความอดทนอดกลั้นแล้วก็ฝืนมากๆเนี่ยสักวันหนึ่งมันจะระเบิดออกมาแล้วมันจะแรงมากนะคะแล้วมันก็จะแรงมากแล้วมันก็จะเสียหายไปทั้งสองฝ่ายทั้งเขาทั้งเรานะคะเขาก็จะมองว่าไม่ดี เราก็จะเกลียดเขาเช่นกันเพราะฉะนั้นอันนี้คือ จุดเริ่มต้นของการที่เรา ไม่สร้างให้เกิดสถานการณ์ที่ภูเขาไฟนะเรียกสถานการณ์ภูเขาไฟแล้วกัน แต่ถ้าเราทำจิตทำใจเราได้ซึ่งบางครั้งโค้ชบอกเลยนะก่อนที่จะมานั่งพูดตรงนี้ก็คือเราเป็นมาก่อนนะคะเป็นมาก่อนแล้วก็มาแชร์ว่าเราเป็นมาก่อนเราเป็นคนแบบนี้เราที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ แต่ หนึ่งสิ่งก็คือเห็นตัวอย่างจากผู้คนอย่างเมื่อกี้อย่างเห็นของคนใกล้ตัวก็คือเห็นแม่ก่อนนะคะแต่แม่บอกเราไม่เชื่อนะคะตอนนั้น30เนี่ยกำลังดื้อเหมือนกันนะคะทางที่จะมีวุฒิภาวะเยอะแต่เนื่องจากความที่ว่าเราถูกเลี้ยงมาแบบว่าคือให้ช่วยเหลือตัวเอง มันก็เลยกลายเป็นว่าเรามั่นใจในตัวเองไปมันก็เป็นเส้นที่น่ากลัวกันพอเราได้ออกไปใช้ชีวิตคนเดียวหรือว่าได้ทำอะไรเองนู่นนั่นนี่ คุณจะข้อดีคือคุณจะสามารถเอาตัวรอดได้นะคะแล้วก็ทำเองเป็นทุกอย่างเกือบแทบทุกอย่างแหละไม่ได้เป็นทุกอย่างหรอกเพียงแต่ว่าคุณเป็นคนที่เรียนรู้เร็วและเอาตัวรอดได้เพราะจากการที่คุณถูกเหมือน เอาอย่างนี้ดีกว่าเหมือนเปรียบเทียบเหมือนเสือดาวนะคะเสือหรือว่าสิงโตหรืออะไรก็แล้วแต่สัตว์อ่ะถ้าคุณปล่อยให้มันหากินเองเคยชินมันก็จะหากินเองได้แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณมาเลี้ยงในกรง เวลาคุณจะคือคุณเลี้ยงมันมาตลอดเนี่ยแล้วไปเหมือนคนนั่นแหละนะคะถ้าคุณไม่ได้ปล่อยให้เขาไปใช้ชีวิตเขาก็จะทำอะไรไม่เป็นแต่ถ้าเกิดคุณเลี้ยงเขาไว้ในสัตว์เลี้ยงก็เช่นกันถ้าคุณไม่ปล่อยให้เขาไปหากินเองเขาก็จะหากินไม่เป็น เช่นเดียวกันนะคะ ส่วน การบ้านเนี่ยครอบครัวถูกอะไรอย่างนี้เราเลยมีความมั่นใจในตัวเองนะคะหลายคนมีอีโก้หลายคนมีความมั่นใจในตัวเองมากเกินไปก็เลยเกิดเป็นความดื้อรั้นในตัวโดยที่เราไม่รู้ตัวนะโดยที่เราไม่รู้ตัว เสร็จแล้ววนกลับมาว่าพอเราเนี่ยเราก็ดูตัวอย่างจากเขานะคะคนก็ตัวเรียบร้อยแล้วแล้วคราวนี้ ระยะเวลา ระยะเวลานะคะ ระยะเวลาเราเห็นแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงถ้าทำแบบเขาการเปลี่ยนแปลงจะเป็นแบบไหน และเราทำตาม เมื่อเราเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงในการทำเขาเนี่ยไปในทิศทางที่ดีทิศทางที่ถูกต้องแล้วก็เอาเยี่ยงอย่างเอาตัวอย่างเสร็จแล้วเราก็มาทำจิตปรับใจควบคุมอารมณ์พอควบคุมอารมณ์ได้ มันจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้เองโดยอัตโนมัติเหมือนกับคุณเคยมีเห็นเพื่อน เราไม่ต้องไปดูอื่นไกลดูเพื่อนร่วมงานของคุณอะเพื่อนร่วมงานของคุณคนไหนขี้โวยวายคนไหน ไม่ค่อย คือค่อยอือ คนคนนั้นเก็บลมเก็บอาการแบบรักใครชอบใครใครก็ไว้ในใจอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เวลาคุยกับลูกค้าเขาสามารถ คือโอ้ลูกค้าคนนี้เรื่องมากมากเลย เจ้านายเขาจะเลือกคนที่ไปดีลกับลูกค้าว่าเอาไอ้ส่งไอ้นี่ไปส่งไอ้หนึ่งไปอย่างเงี้ยส่งไอ้หนึ่งไปเพราะไอ้สองอ่ะ ความอดทนต่ำนะ ขี้หงุดหงิดนะคะเขาก็ไม่ส่งไปเขาต้องส่งคนที่อึดถึกทนอดทนต่อ ความงี่เง่าหรือความเรื่องมากหรือความเยอะของลูกค้าเนี่ยเขาส่งไปนะ เนี่ยเขาเรียกการเลือกใช้คนที่ถูกด้วยนะอันนี้ประสบการณ์ที่เห็นมาก็มาบอกกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการแก้ปัญหาในเรื่องของการดิวกับคนยากหรือง่ายไม่ใช่การเปลี่ยนคนดิวแต่เป็นการที่เรา มามองที่ตัวเราว่าเราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้หรือไม่นะคะ บางทีมีแหละไม่มีใครทำได้ 100% นะคะบอกเลยบางทีไปเจอคนคืออย่างพี่ออมนี่ก็คือโดนไปละ2นะ2คนแบบวินวินแตกๆไป2คนหนักๆเลยก็คือเป็นเคสของลูกค้าเราเองกับเคสของลูกค้าแม่หนึ่งนะคะอย่างละ1คนไปเนี่ย ประสบการณ์ตรงนี้6ปีที่มาอยู่นะคะแต่เวลาทำงานในองค์กรใหญ่กับบริษัทหรือ ห้างร้านอะไรพวกเนี้ยเราที่เราเคยมีประสบการณ์ไปทำงานมาเนี่ยหรือองค์กรใหญ่ๆเนี่ยไม่เคยมีปัญหาลูกค้าเลยแม้แต่คนเดียว นะคะแม้แต่คนเดียว นี่เป็นตัวอย่างนะคะ ให้ฟังแต่คราวนี้การที่คุณย้ายงานหรือเปลี่ยนงานไปทำงานที่มันไม่เหมือนเดิมงานเมื่อก่อนถ้าคุณทำในองค์กรเนี่ย มันจะมีกฎระเบียบบอกไว้อยู่แล้วทุกคนก็ต้องทำตามกฎระเบียบเพราะฉะนั้นมันสามารถควบคุมให้สถานการณ์นั้นไม่เกิดขึ้นได้ง่ายๆนะคะ เพราะว่ามันมีกฎระเบียบควบคุมเราอยู่นะเหมือน มีกรอบนะเหมือนคนทำงานข้าราชการแล้วเขามีกรอบว่าห้ามทำผิดวินัยข้อนี้ข้อนี้อะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะเช่นกันแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณมาเป็นนายตัวเองคุณเป็นเจ้าของกิจการคุณเป็นนักธุรกิจคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย คุณมักจะคิดว่าคือคุณตัวใหญ่ คุณไม่ว่าธุรกิจของคุณจะเล็กหรือจะใหญ่ คุณจะคิดว่าแบบบางทีมันเป็นอีโก้นะ อย่าง โค้ชเนี่ยเคยเป็นมาก่อนนะคะ เลยมาแชร์มาเล่าให้ฟังว่า มันเป็นวิธีการที่ผิดนะ ซึ่ง พอหลังจากเหตุการณ์นั้นขึ้นเราก็มานั่งทบทวนตัวเอง แต่มันก็สายไปแล้วนะคะ แต่เราสามารถทำใหม่ได้ เพราะว่าเราจะต้องเจอลูกค้าอยู่เรื่อยๆ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนอารมณ์ไปเรื่อยๆ ตามอายุเราตามประสบการณ์ตาม mindset เราที่มันเติบโตนะคะ อันนั้นมันเปลี่ยนกันได้นะ แต่กำลังจะเล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดเราไม่ยอมเปลี่ยนนะคะ เรามีอีโก้ เรามีอัตราสูง มันจะทำให้งานของเราพัง มันจะทำให้เราเสียลูกค้า แต่บางครั้งไอ้ลูกค้าคนที่มามีปัญหากับเราเนี่ย มันก็ไม่ใช่ลูกค้า